อันคันแม่นข่อยเรียกผัวตามฤดูกาลได้ ก็สิเอาบักมันไต่อึ่งหมานกับบักเก็บเห็ดเก่งวะหน้านี่ <laughs> เนาะยาย
ฝันโลดว่ามึงสิทันกูเนี่ยนะ ผู้ใดสิมาไวทันกู สวัสดีจ้ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้วรภาเฮ็ดมะม่วงหนึบหนับให้ซุมเจ้าเบิ่งเด้อ วันนี้เห็นบ่นี่ตากเรียบร้อยแล้วเด้ มื้อวานนี่ข่อยฝัน แต่ว่าข่อยบ่ลงคลิปให้ซุมเจ้าเด้ อันนี้เบิ่งนี่เลยจ้า ตากแดด เบิ่งแน่นี่ต้มใส่น้ำตาลเรียบร้อยแล้ว เนี่ยถ้าคนบ่มีฝีมืออีหลีนะคะ เพื่อนๆค่ะ ข่อยสิบอกให้ร้อยนะคะว่าบ่มีไผเฮ็ดแซ่บ เพราะว่าอันนี้ก็คือสูตรมาจากแม่รัฐนะคะ แม่รัฐสุวรรณา สุวรรณาขันมณีเนาะ ลาวเฮ็ด ข่อยก็บ่อยากบอกสูตรซุมเจ้าดอก เพราะว่าสูตรเพิ่นนี่เป็นสูตรแบบ เพิ่นบ่ให้บอกนะ แต่เบิ่งเด้อความแซ่บสิขนาดไหน มะม่วงหนึบหนับเด้คุณน่ะ ไปหากินข้าวนอกบ้านนะคะ มันที่มีความสุขแล้วก็ข่อยก็มีคนขับรถให้เด้ซุมเจ้ามื้อนี้ คุณน่ะ ข่อยบ่ธรรมดา สุดหล่อแห่งบ้านกุดบักซ้อยนะคะ ไปกันเลย เฮ้ย เบิ่งดูคุณนะ ได้หลายอีหลีวะ ผู้ใดจ่ายให้นี่ยายแลน คุณนะ โอ้ย ได้คุ้มค่าอีหลีวะ อีกคนนึงก็บ่น้อยหน้าเช่นกันนะคะ <laughs> ไม่น้อยหน้าเช่นกันนะคะ ได้กะยะอุยุ ไปไปไป ขึ้นรถเฮา ใส่รถ ถ่ายรถจ้า
Oh, thank you so much.
อาเจ เฮ้ย คือบ่เฮ็ดจังซี่วะ คือบ่เฮ็ด <laughs> คนน่ะเต็มรถอาญะ อันนี้สเต็ปแรกเดี๋ยวนี้ เราจะไปหากินข้าวนอกบ้านนะคะ หากินข้าวนอกบ้านกันนะคะ หน้าดำคนขับรถนะคะ นี่ก็เจ๊กับเฮีย มื้อนี้มารับรถนะคะ เพราะว่ารถที่ซ่อมไว้กับเจ๊ เจ๊ลาวก็บริการดีดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแบบเพิ่นแบบรวดเวลาให้เร็วมากเลยค่ะ บริการดีมากเลย คืออมรชัยเซอร์วิส จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ เพื่อนๆค่ะ วรภาประทับใจมากๆเลย เพิ่นใจกันแล้วก็รถคันนี้เฮ็ดออกมาแล้วก็สวยเหมือนเดิม สวยเหมือนเดิมค่ะ เยี่ยม สุดยอดเลย วันนี้ก็มารับรถเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ฉันเคยนั่นที่นี่ว่าลาย
มันก็แค่มาบ่เคย